สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวที่ โรงแรมสีปากประจังหวัด Phatthalung จ้า เรามาถึงที่โรงแรมนะคะ ประมาณ ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เด็กๆก็ มุ่งหน้าเข้าสู่สระนะคะ อยากอาบน้ำนะคะ อยากจะกระโดดน้ำที่สระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำของเขาสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ โรงแรมสีปากป่าจังหวัด Phatthalung นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แนะนำนะคะ โรงแรมนี้นะคะ เด็กๆถูกใจมากๆเลยค่ะ พี่หมูแฮมกับน้องมีหยกนะคะ บอกว่าเอาอีกเอาอีกค่ะแม่ แม่ก็บอกนะคะว่าต้องถามพ่อนะคะ พ่อคนขับรถนะคะ แม่ขี้เกียจขับรถนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีๆนะคะ ดูเลยค่ะ บรรยากาศจะเป็น พระจันทร์นะคะ ข้างหน้านะคะ จะเป็น สระว่ายน้ำนะคะ โอ้โห แม่นั่งทำมิวสิกนะคะ แบบว่าฟินสุดๆเลยค่ะ
มันดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตาปียังไหลหลากมาเหมือนน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน พอหนุ่มสาว
สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์จ้า Good morning นะคะสำหรับเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะคะอากาศดีๆนะคะ ยามเช้า หกโมงตรงนะคะ เรานะคะมีนัดกันนะคะกับคนขับเรือนะคะ ว่าจะไปเที่ยวกันนะคะที่ทะเลสาบสงขลานะคะ พระอาทิตย์นะคะก็ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าสวยมากๆเลยค่ะ ท่านใดนะคะอยากจะมาเที่ยวนะคะที่นี่นะคะ แนะนำเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ มีการยกยอนะคะ ยกยอคือจะมี ปลาตัวเล็กๆนะคะ ปลาจิ้งจ้างก็ปลาตัวใหญ่ๆนะคะ มีมียอใหญ่มากนะคะ น้ำหนักของยอนะคะ ประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมนะคะ ดูนะคะวิธีการเหยียบนะคะ โอ้โหติดเข้าไปนะคะ หลักฐานนะคะ เอ่อเวลาเขาเขาจะเอาปลานะเขาจะมีที่ ยื่นเข้าไปนะคะ ก็ตักชุบขึ้นมาเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เราดูนะคะ ง่ายๆนะคะ อันนี้ประมาณได้ประมาณสักสิบห้าโลนะคะ ไว้เพื่อจะไปขายนักท่องเที่ยวนะคะ เออนี่ไม่ใช่ทะเลอ่าวไทยนะคะ นี่คือทะเลสาบสงขลานะคะ ริบๆนะคะ มองเห็นริบๆสุดขอบฟ้า นี่คือทะเลสาบสงขลานะจ๊ะ ไม่ใช่ ทะเลอ่าวไทยหรือว่าทะเลอันดามันนะคะนี่มันคือทะเลน้ำจืดชัดๆ ชิมเรียบร้อย แม่ชิมเรียบร้อยจ้ะ จืดสนิท จืดสนิท มีหยกกับพี่หมูแฮมนะคะ ก็ จับขอบเรืออย่างปลอดภัยนะคะ มีต้นลำพูอยู่ กลางเกาะเยอะมาก นึกว่าเป็นทะเลนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ นี่คือทะเลน้ำจืดนะคะ ที่มี ต้นลำพูแล้วก็ เอ่อมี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 ผลมันด้วยนะคะ มีลูกด้วยนะคะ ยามเช้าๆนะคะ อากาศดีๆนะคะ เอ่อใครที่แวะเข้ามาที่จังหวัด Phatthalung นะคะ แนะนำเลยนะคะ เขาเลี้ยงควายแบบธรรมชาติในน้ำปล่อย เดือนหนึ่งถึงจะมาดูสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้กินหญ้าในน้ำฟังไม่ผิด ที่แม่ไม่เคยเห็นนะคะ ลิบๆอยู่ใน ทะเลสาบสงขลานะคะ ก่อนถึงสะพาน เอกชัยนะจ๊ะ ยามเช้านะคะ นี่สะพานเอกชัยนะคะ ความยาวของสะพานนะคะ ประมาณ แปดกิโลนะคะ คนขับเรือบอกนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นทะเลน้อยนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นทะเลสาบสงขลา มันช่างโรแมนติกมากเลยนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ อากาศดีๆนะคะ อันนี้แม่ก็ไม่เคยเห็นนะคะ ว่าควายเขาเลี้ยงอยู่ในทะเลสาบ ที่อยู่ในน้ำนะคะ ใต้สะพานนี่จะมีควายเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่อยู่ของควายนะคะ นี่คือที่อยู่ของควายจ้ะ แล้วเมื่อกี้นะคะ แม่ชิมน้ำไปแล้วนะคะ ขี้ควาย <laughs> ขี้ควายเต็มไปหมดละจ้า ใครนะคะที่ไปเที่ยวนะคะ แนะนำนะคะ อย่าชิมจ้า เพราะว่านะคะ ออพอขับเรือไปประมาณ สิบห้านาทีนะคะ ขี้ควายระเนระนาดเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็แม่ชิมเรียบร้อยจ้า เราข้ามสะพานไป อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นทะเลน้อยนะคะ ของจังหวัด Phatthalung จ้ะ มันอยู่รอยต่อระหว่าง Phatthalung กับสงขลานะคะ ขับเรือไปเรื่อยๆนะคะ นกจะเยอะมากๆนะคะ แล้วก็จะมีพวกสาหร่ายนะคะ อาจจะเป็นสาหร่ายที่เราไปกินในเซเว่นนะคะ อาจจะมาเอาที่นี่นะคะ เพราะว่าสาหร่ายเยอะมากๆเลยค่ะ เห็นดอกบัวนะคะ แม่ว่าพอเอื้อมมือนะคะ ไปเก็บดอกบานนะคะ ดอกตูมก็สั่นหวั่นไหวนะคะ อยากให้แม่เก็บด้วยอุ้ย พอเห็นดอกบัวนะคะ เราก็คิดถึงบัวสี่เหล่านะคะ แม่อาจจะอยู่ใน วัวที่เท่าไหร่วะหรืออาจจะเป็นวัวแรกเย้ม เราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ แถวนี้นะคะไม่มีแม้แต่ผักตบชวานะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมผักตบชวาไปอยู่ที่ไหนหมดนะคะ หรือว่าอาจจะไปอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาหมดเลยนะคะ นี่คือน้ำจืดจริง ๆนะคะ แม่แม่ชิมแล้วนะคะโอ้โหจืดสุดๆอาจจะมีท้องเสียเล็กน้อยนะคะ ตอนเย็นนะคะ เพราะว่าแม่ควายทั้งนั้นเลยนะคะ ควายขี้นี่บรรยากาศตอนเช้านะคะ แดดก็เริ่มมานะคะ ดอกบัวก็เริ่มบานนะคะ นี่ประมาณยามเช้านี่ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงนะคะเจ็ดโมงเช้านะคะ นี่เราเก็บภาพมาให้ ทุกท่านได้ชมกันนะคะเผื่อได้มีโอกาสไปเที่ยวนะคะ บรรยากาศดีๆสวยๆนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ ดูมันมองนะคะ เหมือนคล้ายๆว่าเจอพวกกันเองแล้วนะคะ อาจจะเจอญาติพี่น้องนะคะที่มาเที่ยวนะคะเมื่อกี้มึงกินขี้กูไปหรือเปล่า กินขี้พวกมึงไปนี่แหละ แต่ละตัวนะคะอ้วนตุบเลยนะคะ เพราะว่าดินดีนะคะ แล้วก็หญ้าดีมากเลยนะคะ เจ้าของก็เลี้ยงอยู่ในน้ำนี่แหละค่ะ ไม่ไปไหนไม่มีใครขโมยนะคะ เพราะว่าไม่สามารถเอารถยนต์มา เอาไปได้ค่ะ วันนี้นะคะแม่ก็จบคลิปเพียงแต่เท่านี้จ้ะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีจ้า